และคลิปนี้คุณผู้ชมอยู่กับเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย LG Cord Zero เอ ไนน์ ที Ultra All in One Tower ครับ เครื่องดูดฝุ่นที่อัดฟีเจอร์การทำความสะอาดดีๆ มาให้เราเพียบเลยนะครับทำให้ชีวิตคุณพ่อบ้านแม่บ้านนั้นสะดวกสบายยิ่งขึ้น มากับดีไซน์ All in One Tower เรียบหรูดูดีครับ ใครได้ใช้ตกหลุมรักเขาได้ไม่ยากอย่างแน่นอน ผมประทับใจมากกับดีไซน์รุ่นนี้ครับ เรียบหรูดูดีมากๆเลย และสีนี้ Calming Beige ก็สมชื่อจริงๆนะครับ คือมองแล้วรู้สึกว่านวลตาสบายตามากๆครับ เรียกว่าชอบมากจริงๆครับ ตั้งไว้ตรงไหนของบ้านก็เหมือนงานอาร์ตชิ้นหนึ่งเลยนะครับ และ LG เนี่ยเขาดีไซน์มาให้ประหยัดพื้นที่เวลาวางด้วยก็เป็นดีไซน์แนวตั้งนั่นเองครับด้านบนก็หรูหราไม่แพ้กันนะครับ กับสีดำเงาพร้อมกับปุ่มควบคุม แล้วก็มีโลโก้ LG สุดหรูอยู่ด้วยครับ รุ่นนี้แบ่งอุปกรณ์หลักๆออกเป็น สอง ชิ้นด้วยกันนะครับ นั่นคือตัวที่ดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็ตัว tower ด้านหลังนั่นเอง ซึ่งมีความสามารถในการเก็บฝุ่นอัตโนมัติด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดนี้ตอนหลังกันครับ อย่างที่บอกว่า LG เขาออกแบบมาเพื่อให้ประหยัดพื้นที่นะครับ เขามีที่เก็บด้านข้างของ tower ด้วย อันนี้ไว้สำหรับเก็บพวกหัวดูดต่างๆ ที่เขาให้มาหลายหัวเลยทีเดียวครับ แถมถ้าเราไม่ได้ใช้สามารถหมุนกลับเข้าไปให้ดีไซน์มันสวยงามเรียบๆได้เลยนะครับ อันนี้เป็นอีกจุดที่เรียกว่าใส่ใจรายละเอียดมากๆ และไม่เท่านั้นครับ ฝาด้านข้างสามารถเปิดออกมาได้เป็นที่เก็บหัวดูดสองหัวนะครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งแปรงปัดนั่นเองครับและข้างซ้ายก็เช่นกันนะครับ เป็นที่เก็บหัวดูดพิเศษอีกหนึ่งหัวนั่นเองครับ บอกแล้วว่า LG เขาดีไซน์มาเพื่อประหยัดพื้นที่ในการเก็บจริงๆ ตัวท่อดูดฝุ่นนั้นสามารถปรับระดับให้ยาวขึ้น สี่ ระดับด้วยกันครับ ทำให้คุณทำความสะอาดในที่ที่สูงๆนะครับ หรือว่าในที่ด้านใต้ที่เราเข้าไม่ถึงได้ครับในการทำความสะอาดทั่วไปของผมนะครับ หัวหลักๆที่เราใช้เลยคือหัวตัวนี้นะครับ จะมีขนาดใหญ่หน่อย แล้วก็สังเกตง่ายๆ ก็คือตรงแปรงจะมีสีแดงคาดอยู่นะครับ ก็ง่ายๆเลยตัวนี้เป็นตัวเบสิกในการทำความสะอาดทุกๆวันนั่นเอง ถามว่าการดูดแรงดูดทำความสะอาดเป็นยังไง ต้องบอกว่าดีเยี่ยมครับ ด้วย Smart Inverter Motor แล้วก็ Axial Turbo Cyclone ครับ ทำให้ดูดฝุ่นต่างๆได้สะอาดรวดเร็วใช้เวลานิดเดียวเท่านั้นครับถ้าต้องการแรงดูดที่มากขึ้นก็สามารถกดเครื่องหมายบวกได้นะครับ เพื่อเพิ่มแรงดูดให้แรงขึ้นไปอีก ถ้าต้องการความแรงขั้นสุดก็มี Turbo Mode นะครับ โดยการกดปุ่มบวกค้างไว้ สาม วิเพื่อเปิดโหมดนี้ครับ เพียงเท่านี้ก็ทำให้เราทำความสะอาดได้สะอาดและก็รวดเร็วประหยัดเวลาของเรามีเวลาไปทำอย่างอื่นต่อไม่ต้องมาเหนื่อยกับการทำความสะอาดบ้านมากครับและประหยัดเวลาขึ้นไปอีกครับถ้าคุณใช้หัว Power Drive Mop ครับหัวนี้จะสามารถดูดฝุ่นและถูพื้นได้ในเวลาเดียวกันซึ่งก่อนใช้งานก็อย่าลืมกดที่บรรจุน้ำมาเติมน้ำด้วยเขาก็จะมีถ้วยตวงมาให้ในกล่องเรียบร้อยนะครับเพียงเติมตามถ้วยตวงนั้นแหละก็จะได้น้ำที่พอดีเลยหัว Power Drive Mop เนี่ยเขาจะมีผ้ามาให้ติดด้วยนะครับเป็นสองอันนะที่เอาไว้ใช้ถูพื้นโดยเฉพาะนะครับซึ่งก็จะมีสำรองอีกคู่หนึ่งด้วยในกล่องซึ่งส่วนตัวผมมีเคล็ดลับมาฝากนะครับโดยการถอดผ้าสองผืนเนี่ยไปชุบน้ำหมาดๆมาก่อนนะครับและเอามาติดที่เครื่องก่อนใช้งานนั่นเองครับเพื่อการทำความสะอาดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นอย่างที่บอกว่าตัวนี้ Power Drive Mop เนี่ยจะดูดถูในตัวเดียวทำให้มันสะอาดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเวลาใช้งานเนี่ยลากไปตามพื้นต้องบอกว่าลื่นมากๆนะครับก็เรียกว่าไม่ได้แบบว่าใช้งานยากหรือว่าฝืดอะไรเลยนะฮะก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายประหยัดเวลาเรานะครับสำหรับคนที่เอาผ้าไปชุบน้ำอย่างที่ผมแนะนำแล้วมาถูช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเปียกไประดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเพิ่งไปชุบน้ำมาอาจจะต้องบิดแห้งๆหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามันเปียกเกินไปเนี่ยถูๆไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะพอดีนะฮะช่วงแรกอาจจะเปียกมากนิดนึงนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเปียกเกินไปเนี่ยคุณสามารถปรับระดับน้ำได้ด้วยปรับได้สองระดับนะครับถ้าอยู่ตรงกลางจะเป็น stop นะครับถ้าปรับไปด้านซ้ายน้ำจะน้อยหน่อยปรับไปด้านขวาเนี่ยก็เรียกว่าน้ำเยอะที่สุดนั่นเองครับก็สามารถปรับลดเพิ่มได้ตามที่เราชอบนอกจากนี้ยังมีหัวดูดพื้นฐานนะครับที่เราเห็นกันประจำอยู่แล้วอย่างตัวนี้ก็งานเก็บรายละเอียดหรือเข้าไปในซอกเล็กๆที่เราเข้าไม่ถึงนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือตัวที่มีแปรงปลัดนั่นเองแล้วก็สามารถยืดระยะได้ด้วยอันนี้ก็ผมเอาไปใช้ทำความสะอาดพวกมุมบนเพดานหยักไย่ต่างๆได้แล้วก็มีหัวดูดอย่าง Slim Power Drive Nozzle นะครับตัวนี้สำหรับพื้นที่ละเอียดอ่อนกลัวจะเป็นลงเป็นรอยอย่างพวกไม้ปาเก้ต่างๆก็ใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าตรงขนแปรงที่ดูดของเขาจะมีความนุ่มเป็นพิเศษเลยสามารถเก็บฝุ่นได้อย่างดีและสำหรับคนเลี้ยงสัตว์น่าจะชอบอันนี้นะครับเอาไว้ดูดพวกขนหมาขนแมวโดยเฉพาะเลยที่มันติดอยู่บนโซฟาหรือเตียงต่างๆนะครับอันนี้ผมไม่มีขนหมาขนแมวแต่ว่าผมลองมาเทสดูนะว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนโดยการดูดเตียงดูนะครับผมรู้สึกว่าขนหมาขนแมวเนี่ยโอเคมันเล็กก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เล็กกว่าพวกฝุ่นเล็กๆนะครับที่อยู่ในเตียงนั่นเองอันนี้ก็ลองเทสดูเป็นความคิดของผมเองนะครับโดยการลองดูดดูนะครับเรียกว่าดูดออกมาผลลัพธ์ก็ตกใจดูดแป๊บเดียวเองนะครับจากตอนแรกๆนี่ใสกิ้งเลยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้เลยคือทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วก็มาดูดเตียงเลยนะครับปรากฏว่าโอ้โหฝุ่นมันออกมาขนาดนี้แปลว่าถ้าเอาไปใช้ดูดพวกขนหมาขนแมวที่ติดตามโซฟาหรืออะไรเนี่ยรับรองว่าสบายใจได้ครับระหว่างใช้ทำความสะอาดเนี่ยก็จะมีการโชว์บอกสถานะของแบตเตอรี่ด้วยว่าเราเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับเป็นสามขีดนั่นเองนะฮะก็จะโชว์ให้เราเห็นเลยโดยที่แบตชาร์จเต็มแล้วจะใช้งานได้ยาวนานหกสิบนาทีในโหมดการดูดธรรมดาครับซึ่งถ้าแบตเตอรี่น้อยหรือว่าหมดเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาเป็น Dual Power Pack สามารถนำมาสลับกับก้อนที่ชาร์จไว้แล้วใน Tower นะครับ ไปใช้งานต่อได้เลย แล้วก็เอาก้อนที่แบตเตอรี่น้อยหรือว่าหมดเนี่ยมาเสียบไว้ใน tower เพื่อชาร์จต่อครับ ทำให้เราทำความสะอาดได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน รวมแบตสองก้อนแล้วทำให้คุณทำความสะอาดได้ต่อเนื่องถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ เรียกว่าเหลือเฟือเลยในการทำความสะอาดหนึ่งครั้ง แถมเวลาดูดฝุ่นจนเต็มที่เก็บแล้วเนี่ยเขามีเทคโนโลยี LG Compressor นะครับ อันนี้ทำให้เราสามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บถังฝุ่นได้มากถึง สองจุดสี่ เท่า เพียงแค่กดปุ่มนี้ลงมาครับ ทำให้เราเพิ่มพื้นที่ในการเก็บฝุ่นได้ทันที ไม่ต้องเอาฝุ่นไปทิ้งให้เสียเวลานะครับ ทำความสะอาดต่อได้เลย เมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาเสียบไว้ที่ tower ก็จะเป็นความสามารถของ tower นั่นเองครับ ที่จะเอาฝุ่นนะครับออกจากเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นให้หมด มาเก็บไว้ในถุงของ tower นั่นเอง เพื่อให้พร้อมสำหรับการใช้งานในครั้งต่อไปทันทีเลยครับ ก็แค่กดปุ่ม Start นะครับ หลังจากใส่เข้าไปเสร็จ มันก็จะดูดฝุ่นออกให้หมดเลย และหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถเอาออกจาก tower ไปใช้งานต่อได้ทันทีครับ หรือจะตั้งเก็บฝุ่น auto ก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Start ค้างไว้ สาม วิเพื่อเปิดโหมด พอเปิดแล้วเนี่ยเวลาใช้งานเสร็จก็เอาเครื่องดูดฝุ่นมาเสียบไว้ที่ tower มันก็จะเริ่มดูดฝุ่นออกจากตัวเครื่องให้เองโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องกดปุ่ม Start ครับ ระบบที่ดูดฝุ่นออกจากเครื่องดูดฝุ่นมาเก็บไว้ในถุงใน tower ของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีระบบที่น่าสนใจนะครับ เป็นระบบกรอง สาม ขั้นตอนครับ โดยที่เขามี ยู วี ซี แอล อี ดี แสงอัลตราไวโอเลตด้วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะครับ แล้วก็กรองฝุ่นอีก สอง ชั้นด้วยกัน ทำให้มั่นใจได้ว่าอากาศที่ถูกปล่อยออกมานั้นจะสะอาดหมดจดครับ ถุงที่เก็บฝุ่นใน tower เองก็สามารถใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องลองจับๆดูว่ามันเต็มหรือยังนะครับ ถ้าเต็มแล้วก็สามารถกดแล้วก็ถอดออกมา แล้วก็ทิ้งทั้งถุงเลยนะครับ ส่วนตัวกรองฝุ่นอีก สอง ชั้นใน tower นะครับ สามารถถอดออกมาแล้วเอาไปล้างน้ำสะอาด ผึ่งให้แห้งแล้วกลับมาใช้งานต่อได้ครับ ส่วนตัวเครื่องดูดฝุ่นเองก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีตัวกรองสีเขียวตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปก๊อกน้ำก็คือสามารถทำความสะอาดล้างน้ำได้ตากให้แห้งแล้วก็นำกลับมาใช้ต่อครับและอีกอันนึงอยู่ตรงบริเวณฝาที่เราถอดออกมานั่นเองนะครับ ก็สามารถถอดออกมาได้อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งก็คือตัวกรองเฮปป้านั่นเองนะครับ สามารถเอาไปปัดฝุ่นแล้วกลับมาใช้งานต่อได้ครับ และเครื่องใช้ไฟฟ้าของ LG นั้นสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถืออย่าง LG ThinQ ได้ครับ ทำให้เราสามารถดูสถานะของเครื่องนะครับ รวมไปถึงประวัติการทำความสะอาดหรือการทำงานต่างๆได้อีกด้วย และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดนะครับ จากประสบการณ์ใช้งานจริงเลยนะครับ ของผมคิวเตมีนั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้เราหลายอย่างเลยในการทำความสะอาดมีหลายๆโหมดนะครับ มีหลายหัวดูดนะครับ ดูดได้ทุกพื้นผิวสำหรับคนที่เวลาน้อยก็แน่นอนสามารถดูดถูได้ในตัวเดียวเช่นเดียวกัน รวมไปถึงสามารถทำความสะอาดตัวเองด้วย All in One Tower ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ All in One Tower ตัวนี้ผมชอบมาก เพราะว่าดีไซน์มาสวยมากแล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับ รวมไปถึงสามารถจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายไม่รกรุงรังครับ อันนี้คือดีมากๆ เพียงเท่านี้ห้องของผมก็สะอาดมากขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล จี ดอท คอม สแลช ที เอช นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นด้วย หรือใครที่อยากจะซื้ออยากจะลองเล่นตัวจริงดูนะครับ ก็ลองไปหากันได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับ รวมไปถึงสามารถเช็คราคาแล้วก็โปรโมชั่นที่ห้างสรรพสินค้าได้ด้วยครับ และช่องทางออนไลน์ครับกับ LG Official Store ทาง Shopee แล้วก็ Lazada ด้วย ตัวนี้ใช้แล้วดีจริงรักเลยนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมครับ LG Cord Zero เอ ไนน์ ที Ultra All in One Tower ครับ